เดิมทีเนี่ยเราก็หนักใจจะจัดการเรียนการสอน ดี แอล ที วี อย่างไรนะคะ เพราะว่าเราเกิดภาวะวิกฤตเช่นนี้ เพราะว่าลูกนักเรียนมีหลายหลายแพ็กเกจ นะคะ หลายลำดับ นั่นคือความเหลื่อมล้ำทางสังคมพี่น้องคะ นั่นก็คือเรื่องของลูกนักเรียนที่มีความยากจน หลังคาบ้านเป็นไวนิลบ้าง เป็นกระดานไม้อัดเป็นสังกะสีเก่า นะคะ ส่วนฝาผนังบ้านเป็นไม้กระดาษแข็ง ไม้อัดเก่าๆ พื้นบ้านเป็นพื้นดินไม่มีไฟฟ้าใช้ จะจัดให้กลุ่มลูกเหล่านี้อย่างไร ลูกที่มีความพร้อมมาก พ่อแม่ผู้ปกครองก็โอเค นะคะ เรียนที่บ้าน ดี แอล ที วี ใช้สื่อเรียนที่บ้าน ใช้ออนไลน์ on air คือครูตู้ คือ ดี แอล ที วี ดูตู้โทรทัศน์ ออนไลน์คือใช้อินเทอร์เน็ตนะคะ แล้วก็ทุกกลุ่มก็จะมีใบงานนะคะ มีใบงานให้นะคะ เพื่อที่ได้ใช้ ในจัดกับจัดการเรียนการสอนได้อย่างสมบูรณ์มากยิ่งยิ่งขึ้นนะคะ ทีนี้ในส่วนของลูกที่ไม่มีความพร้อมตามตามที่สังคมออนไลน์สื่อโซเชียลต่างๆนะคะ โพสต์ล้อเลียนบ้าง เพราะว่าเขามองมุมเดียวนะ เหมือนแก้วน้ำแก้วกาแฟเนี่ยเขามองมุมเดียวก็จะเห็นว่า wake up ตื่นตื่นปลุกแล้วให้ตื่นให้หายง่วง wake up แต่เขาไม่ได้มองมาด้านหลังนี่ว่าอะไรเนี่ย select seven eleven นะคะ หรือว่าดูมองข้างบนแล้วมีรูดูดมีหลอดดูดได้มีมองก้นแล้วเป็นยังไง ไม่ได้มองสามร้อยหกสิบองศาเขามองถูกเขามองมุมเดียว แต่ในท่ามกลางโลกเช่นนี้นะคะ โลกไร้พรมแดนเช่นนี้เราจำเป็นต้องจัดการศึกษา แม้จะมีความขาดแคลน ตรงนี้เรียกว่าวงจรอุบาท อุบาทอย่างไรโง่จนเจ็บแสบ นั่นก็คือ ใช้การศึกษาเข้าไปตัดวงจรนั้น ลูกที่ไม่มีความพร้อมไม่ได้สิ้นไร้ไม้ตอกสำหรับคุณครูสำหรับสังคมไทยเลย เราจัดการศึกษาได้ก็คือเอาใบงานไปให้ ไปสอบสอบถามลูกนักเรียนเรียนได้ไหมเป็นยังไงการบ้านเป็นยังไง เราก็ไปพบปะเจอเจออย่างน้อยสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง พอมีความรู้มากยิ่งขึ้น ลูกเหล่านี้ถือว่าเป็นลูกกำพร้าเทียม กำพร้าเทียมก็คือพ่อแม่เป็นเป็นจริงๆอยู่ต่างจังหวัดทำงานรับจ้างส่งเงินมาให้ปู่ย่าตายายเลี้ยงลูกกำพร้า นะคะ ความพร้อมก็จะไม่มีนะคะ ฉะนั้นเนี่ยเพื่อให้ลูกหลานสมมุติอยู่ป หก อีกสิบปีนะคะ จบม.ปลายประกอบอาชีพแล้ว ยี่สิบ ปีมีครอบครัวในอนาคต เลี้ยงลูกตัวเองได้ มีครอบครัวที่ดีมีมีมั่นคง สภาพบ้านเปลี่ยนไปแน่นอน ลูกไม้หล่นไกลต้นด้วยการจัดการศึกษาเข้ามา ตัดวงจรความโง่ตรงนั้นนะคะ